จะเป็นยังไงกันนั้น ถ้าการปรบมือตอนเที่ยงคืนเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้ และถ้าเกิดว่าเราเผลอปรบมือแม้แต่นิดเดียว มันก็อาจจะทำให้เราได้เจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้ เรื่องราวในวันนี้มันจะน่ากลัวขนาดไหน มันจะลุ้นระทึกขนาดไหน เราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และมันจะต้องจบด้วยอะไร ก็ต้องรอติดตามชมกันครับ 5 4 3 2 1 ไปดูกันเลยครับ
เอาละนะครับ Clap Clap นะฮะ Nightmare ไปกันครับผม โอเคฮะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ในเดือนตุลา วันที่ 8 1984 โอเค ชึบ เหมือนเราได้รับกระดาษนะครับ เป็นเหมือนหนังสือพิมพ์ เอาละ โอ้ ทุกคนฮะ เขาบอกว่าให้เรานะฮะไปหาเพื่อนบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอาละนะฮะตอนนี้เหมือนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะตอนนี้ โอเค แต่เกมมันดูเป็นพิกเซลอยู่นะ เอาละ
ขออนุญาต ขอหาบ้านได้ไหม
นะฮะลองแปลกันได้นะฮะ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งอินเตอร์ในขนาดนั้น ได้หรือเปล่า ปึ๊บ เหมือนเขาหยิบจดหมายเข้ามาในนี้แล้วนะ โอเค กดอะไรเพื่อเป็นการตบมือทุกคน อันนี้คือผมไม่แน่ใจนะ โอ้ครับครับนะครับนี่ฮะ เหมือนจะเป็นเอกสารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เอาละ นี่ครับ เอาละ ไปกัน
Here we go!
ปึ๊บ เลยสตางเลย Find the key เอาละฮะ เราจะต้องตามหากุญแจนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะอันนี้คือผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ อันนี้ โอเคฮะ ไป เราต้องหากุญแจให้เจอ เฮ้ย นี่ฮะ แจ ใช่ไหมใช่ อ่าฮะเจอกุญแจแล้วก็จะเจออุยยากอยู่เหมือนกันนะ ถ้าใครเล่นเป็นก็น่าจะพอรู้อยู่นะครับ เอาละเราต้องไปทำการ unlock นะครับไปกันไปกัน ชึบ ชึบเอาละฮะ เปิดประตูเข้าไปข้างใน เข้ามาแล้ว อุ้ย โอ้โหอย่าอย่างนี้สิครับตกกระจายนะฮะ โอ้โห เหมือนประตูอย่างอื่นไม่ได้เปิดไม่ได้นะครับ เอาละฮะเราต้องมาสำรวจก่อนหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจนะจะปิดประตูก่อนเอ๊ะ ปิดไว้ก่อนคือคำตอบที่น่าจะไม่ถูกนะครับนะ เราลองเดินขึ้นมาข้างบนเพื่อมาสำรวจกันดูดีกว่า เฮ้ยอย่าเจออะไรเลย ขอร้องนะฮะ นะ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  ลงล่างดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะทุกคน เฮ้ยนะครับไม่ใช่ เอาละเขาบอกว่า please Q ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวนะ ผมอยากรู้ว่า Clap Clap เนี่ยมันกดมือยังไง <laughs> มันกดตรงไหน อ๋อ อ๋อ กด Q เพื่อเป็นการตบมือนะฮะตะกี้นี่ฮะ โอเค ถ้าเราเห็นอะไรแปลกๆให้ตบมือกด Q แปะแปะ มาเราเลยมาเล่นแปะๆกันนะทุกคนแปะแปะ <laughs> เดี๋ยวผมจะร้องเพลงนะทุกคน เพื่อไม่ให้แบบว่ามันดูแบบ horror มากเกินไปพวกเรากำลังสบายจึงปรบมือพันแปลกแปลก <laughs> เดี๋ยวเวลาผีมาหาพวกเรากำลังสบายจึงปรบมือพันไม่รู้จะทันหรือเปล่านะช็อตนั้นนะทุกคนเดี๋ยว เหมือนแบบบ้านหรูๆทุกคนที่เราสามารถตบมือได้หนึ่งสองสามพวกเรากำลังสบายจึงปรบมือพันแปลกแปลก นี่ ต้องเล่นอย่างนี้อะไรอ่ะ หาพวกเรากำลังสบาย เฮ้ยอะไรของผมเนี่ย ตบกันโอเค เอาละเรียบร้อยเช็ค ห้องที่5ฟึบ โอเค ตอนนี้ โอ้เหมือนมันเปิดไม่ได้นะครับเปิดเถอะเปิดเถอะขอร้องอย่าเล่นเลยอย่างนี้เลย บางอย่างกูกลัวนะ <laughs> ห้องนี้ขอเถอะมา เรียบร้อย ความจริงกันมีนะ เอาล่ะ เหมือนทุกอย่างปกติ ห้องนี้เป็นห้องน้ำห้องลงรถนะครับห้องนอนห้องอะไรอย่างงี้เนาะ Check the mail แล้วเมลอยู่ไหน เมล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  นี่เปล่า เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยไข่ไว้เนี่ยทุกคน <laughs> โทร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เยี่ยม เยี่ยมไปเลยอ้าวเฮ้ย ล็อก ใครมันล็อก อ๋อเปิดได้แล้ว โอ้ อ๋อผมเรากำลังสบายจะบกพืชพันธุ์อันนี้เหมือนเป็นลูกครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่น ทำไรวัยรุ่นทำไร อ๋อนอ Questions from the garages ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ เขาบอกถ้ามีอะไรให้ตบมือนะฮะ เหมือนแมปเหมือนเกมใน Roblox อันนึงนะที่ผมเคยเล่นนะครับก็คือ ถ้ามีอะไรผิดปกติให้ตบมือแบบนี้ นะฮะแล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกตินั่นเอง เฮ้ยเราต้องไปรดน้ำต้นไม้หรือเปล่าเดี๋ยว เอาล่ะ นี่โอเค อ๋อ ข้างนอกข้างนอกเดี๋ยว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  โอเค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  ออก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 เปิดอะไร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  เดี๋ยวฟึบฟึบฟึบ ชึบนี่ เอาละทำการรดน้ำต้นไม้ เอาละฮะ ฟึบ นี่ ได้แล้วหนึ่งจุด มีตรงไหนอีก เดี๋ยวนะ นี่จุดที่สอง เอาละฮะมาทำการลดกัน จะต้องทำการนะฮะปรับฝัก ปรับบัวนะฮะฝักบัวให้มันขึ้นไปนิดนึง นี่ ตรงนี้ตรงนี้ เอาละไปอยู่นี่ฮะจุดที่สาม ปึ๊บ ปึ๊บ จุดที่สี่ รถนี้แหละรถยาไปเลย ชึบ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  ชึบชึบปูจุดที่ห้านี่รถให้เรียบร้อย หนึ่งสองสามเสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง ปึ๊บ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 รถให้ทั่วๆรถให้ทั่วๆเรียบร้อย เอาละ กลับไปที่ห้องครัว เหรอฮะหยิบขยะออกจากห้องครัว ขยะขยะ เปล่านี่ไง ขยะ เราจะต้องไปทำการทำความสะอาดนิดนึงเอ้ย เปิด หุ้ย ตกใจหมด โอ้โห Who are you คุณคือใครนะฮะ โอ้โหอย่าโผล่ไปอย่างนี้ดิ ตกใจหมด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะตอนนี้ โอเค โอ้ย ตกใจหมด เฮ้ยฉันขอโทษไอ้ไหม ไม่ให้อภัย ปิด ปิดได้ไหม ปิด ปิด ปิดสิครับ กลับไปเลยนะ ไม่ต้องมาให้ฉันตกใจอีก ตกใจหมด โอ้โห Get some food เร็ว เอาละฮะ เอาแล้ว เอาแล้ว กูตกใจไปแล้วนะรอบนึง ไม่มีการตกใจซ้ำสอง มีอะไรอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว ใช่มันนั่นน่ะ ใช่ไหม ตบมือ ใครทุกคน ผมว่าผมคิดไปเองมากกว่ามั้ง ไม่รู้ว่ามันบั๊กเยอะหรือว่ามันไอ้นี่นะ ใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ Check upstairs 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 คืออะไร upstairs คืออะไร ไว้ท่องคำศัพท์มาสักพักแล้ว ตรวจสอบห้องชั้นบน3ห้อง ทุกคน ไปพร้อมๆกันนะครับ อ๋อ option เสริม <laughs> ลดลงมาหน่อย รู้สึกว่า เดี๋ยวใจจะวาย พอลดลงมาเหลือ14พอ เกมผมว่าน่าจะกรี๊ดดังอยู่ ผมกลัว แต่เกมก็คือเกมผีนะครับ เกมนี้มันคือเกมผี มันก็อาจจะต้องมีตกใจนิดบ้างนะฮะ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ไป เฮ้ย โอ้ไม่เข้าไปอยู่ดี 2โอเค อย่าปิดเลย Go to kitchen for food ฟูดไหนนี่เหรอฟูดแพนด้า วางซีเรียลไว้บนชั้นนอน สวย และเวลาไปหม่ำบนที่นอน ก่อนอื่นนะฮะ เราจะเพื่อลดความกลัวนะครับผม เราก็ต้อง มโปะหม่ำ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  good boy good boy หม่ำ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 เก่งมากนี่ไง มโปะหม่ำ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  good boy good boy หม่ำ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 บนที่นอนแล้ว นอนได้แล้ว ปิดไฟ ปิดไฟให้ด้วย thank you อย่าเล่นแบบนี้ดิตกกระจายเลย ห่วย พูดไม่ออก ทีวีเปิด ไฟเปิด ปิด ไม่ให้เปิด จากไอพีที่ผมเห็นใน YouTube มาแล้ว Get up. What was that? ชุบ อะไร เดี๋ยวนะ คิดหาว่าอะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้นงั้นหรอ อ๋อ กดปิดปุ่ม ชุบ เปิด เอ้า เฮ้ย ขอดูอีกที โอ้โห บ้านฉัน เสียงเกมมันค่อนข้าง horror อยู่พอสมควรนะทุกคน เปิดโดนเราขีดข่วนเพราะว่านี่น่าจะเกมนี้น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้เนี่ยทุกคน คิดเหมือนกันว่าไอ้แบบไออะไรสักอย่างกันอะ โอเคอุ้ย หลอน ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ข้างบนโคตรรก เฮ้ย อย่าล็อก ใครขังฉัน ถ้าแบบ ผมเจออะไรคือแบบจะโยนเกมทิ้งอะ ไม่งั้น กรี๊ด เฮ้ย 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 มาต่อยกับกู ตาถึงกับต่อยกับกูไหมอุ้ยมีเป็ดอยู่ทุกที่อะทุกคน ตบมือดิ โอ้โห กูนึกว่าเป็ด อุ้ยขวานนอนเลย ห้องนี้นี่ที่เขาห้ามเข้าใช่ไหมลืมพูดนะฮะทุกคน มีเป็ดอยู่ นี่อยู่เหมือนกัน มีห้องอาบน้ำ โอ้ย อ้าอ้าโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โหอุ้ยฉันจะจับเธอโอ้โห โอ้ย พ่อแม่บอกคุณทุนหัว กูจะคิด เฮ้ยคุณได้รับกระดูกสันหลังนะฮะเขาบอกว่าคุณได้รับการปรับกระดูกสันหลังแล้วนะครับผมผมว่าน่าจะจบแล้วนะฮะผมโอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมน่าจะมีเพียงเท่านี้นะสำหรับแมป Clap Your Hands นะครับผมหรือ Clap Clap ที่ Horror อันนี้นะครับผมนะผมสันนิษฐานว่าน่าจะจบแล้วนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ